เพลงต่อไป ถึงคิวที่ผมบอกทุกคนแล้วว่า ผมว่างเอาไว้สองเพลง มันมาถึงแล้วช่วงนี้ จริงขอเปิดไฟสว่างๆนิดนึงนะครับ คุณไม่ต้องกลัวทุกคนไม่ต้องกลัว ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับใครหนีงานมา ใครหนีแฟนมา ใครหนีหนีที่บ้านมา มีไหมฮะ ใครหนีลูกมา หลายคนหนีลูกมาแน่นอน ดูจากอา โงเห้ง บารมีมันเต็ม บารมีมันเต็มนะครับ อ่าช่วงนี้ครับขอเสียงดังๆกับแคทอีกรอบครับ
เดี๋ยวก่อนต้น
ครับ
แกไม่ต้องขอเสียงบ่อยก็ได้
เฮ้ยเขาเรียกว่าเป็นการเช็คความตื่นตัว
เรียกตลอดเลยอ่ะกำลังนอนเลยอ่ะ
นอนอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
มันนุ่มมากเลยอ่ะเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยบัตรของต้นเนี่ยราคามีอยู่สองราคาด้วยกันคือ
อัปเดตอัปเดตหน่อยอัปเดตหน่อย
ขอขอโทษด้วยคือมีเท่าไหร่บ้างคะพี่ พันหนึ่งพันหนึ่งอย่าเรียกร้องมากพี่ มีเท่าไหร่นะ
ไหนพันหนึ่งไหนพันหนึ่งอันนี้พัน
สองพัน
สองพัน
แล้วก็พันห้า
ขอดูหน้าตาสองพันหน่อยอ่าโอเค
หนึ่งพันมีหลายราคาเว้ยแหม
อันนี้ข้างบนข้างบนสุดเลยนะ
ฮะ
บัตรฟรี
ฟรี โอ้ยออกไปได้เลย
บัตรฟรีคุ้มแล้วป่ะ
จะบอกว่า
ครึ่งครึ่งครึ่งเพลงแล้วครึ่งคอนแล้ว
จะบอกว่าหมอนใบนี้เนี่ย คิดว่าน่ารักไหมคะ เห็นรหัสนกสองหัวเหมือนเราเลย
เขาอยากได้กันไง
เอาเลยเอาเหรอ
ใช่
บัตรเอ้ยไม่ไม่ใช่บัตร
มันเป็นสกรีนพิเศษนะครับจาก
ค่ะ
ได้ด้วยความอุปการะคุณจากพี่มดกินะครับพี่มดกิอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงไหนฮะนั่งตรงไหนนะ โอเคนะครับฝั่งนู้นนะครับปีกวิเวกอยู่คนเดียวเลยครับพี่
<laughs>
พวกเป็นพวกติ๊ดเหมือนกันเลยครับ
แต่เดี๋ยว
สวยไหมครับสวยไหมครับน่ารักไหมครับน่ารักดีนะครับ
หมอนสองใบนี้สองลายนี้
อย่าเหนื่อยอย่าเหนื่อยพูดภาษาไทย
ฮะ
หมอนหมอนอะไร
หมอน
หมอน อ่า
หมอนสองใบนี้เขาบอกว่าให้เฉพาะคนที่บัตรราคาสองพันเท่านั้น
โอ้ จริงเหรอ
หนึ่งพันไม่ต้องมาโหยแหหรอกค่ะ ฟังถึงขนาดนี้ก็คุ้มเกินคุ้มเลยนะโหยแห
ต่างกันแค่ห้าร้อยเนี่ยนะ
ฮะ
ต่างกันแค่ห้าร้อยเนี่ยนะ
เออ
ได้ได้หมอน
ใช่ได้หมอนเลยสองพันบาท
อ๋อเหรอ จบ
อิจฉาดิ
เดี๋ยวก็แจกเขา
แต่ เดี๋ยวเขาก็ให้แคทแต่แคทจะบอกว่ามีใครจะเอาไหมไม่เอา ล้อเล่นไม่ให้หรอกอย่าง
แคทอย่าเอาหมอนไปไว้ตรงนั้น
จ้ะ ไม่จริงๆตอนแรกแคทจะยัดเข้ามาในนี้ด้วยแต่จะทรงไม่สวยไง
มันจะเห็นถึงความแตกต่างอย่าไปยัดไว้ตรงนั้นเออ
แม่นจริงเลยขอขออนุญาตวางตรงนี้แป๊บหนึ่ง
เออ อ่ะตอนนี้เราจะให้เธอทำหน้าที่
ค่ะ
นอกจาก อยู่ข้างบนแล้วเราจะให้เธอเป็นภาคสนามข้างล่าง
ดู ทำไมอ่ะกัดคนดูอย่างเงี้ยเหรอ
วิ่งลงไป
นี่
เฮ้ยไม่ต้องซื่อขนาดนั้น
ฮะ
เราจะแบ่งเป็นสองสองฝั่งแล้วก็
โอเค
เธอถูกชะตากับคนไหนอ่ะเธอเอาไมค์ไปให้เขา
โอเค เออ
เขาบอกว่าเขาอยากจะฟังอะไรที่สุดวันนี้อยากฟังเพลงอะไรที่สุดเพลงเดียว
แต่เดี๋ยว
ฮะ
ถ้าเขาบอกว่าไม่อยากฟัง
ถ้าเขาไม่อยากฟัง ก็ ไม่เป็นไร
เชิญ โอเค
เออ
โอเคได้
ก็เอาคนอื่นเออ
แต่ฉันเล็งไว้ตั้งนานแล้วแหละคนเนี้ย
คนไหน
เดี๋ยวฉันเดินไปก่อน
ให้โอกาส ฝั่งละคนฝั่งละคนก่อนถ้าเราเล่นได้นั่งเอาต้องตีหายเลย
<laughs> โอเค
พี่ตีครับ ผมจ้างพี่มาเต็มราคานะครับพี่ตี พี่ตีจะอู้ไปไหนครับ ไม่ตูดเลยครับ ได้ครับพี่เดี๋ยวผมจัดให้พี่เองครับ
เห็นไหมบอกแล้วเรื่องมาก ไม่เชื่อ
ให้นั่งเล่นได้ให้นั่งเล่นได้ ได้ครับได้ครับมีมีพี่นักดนตรีคนไหนอยากได้อะไรไหมครับ
ใช้มันเลยพี่ใช้มันเลย
เฮ้ยจริงๆเป็นหน้าที่แคทนะเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับฉันแกบอกว่า
อ่ะเธอจัดการโซโล่
โซโล่
เวลาเรามีจำกัด
โอเค
อย่าเอาคุณแม่เอาใครก็ได้ที่อย่าเอาคุณแม่ คุณแม่เราอายเป็นคนไม่ชอบออกสื่อ
โอเค แต่เดี๋ยวก่อนถ้าฉันยื่นไมค์ให้ใครคนนั้นจะทำหน้าที่แทนฉันไหมอะ
หมายถึงจะจะแบบว่าสลับตำแหน่งเงี้ยเหรอ
เออแบบเธอใช้สามารถใช้เขาได้เลยผูกเชือกรองเท้าหน่อยเอออย่างนี้ได้ป่ะ
เหมือนวิ่งผลัดอย่างเงี้ยเหรอ
ได้ป่ะ
เขาเขาเขามาเป็นคนดูนะเธอ
อะไรนะ
เขามาเป็นคนดูอย่าไปบังคับ
ฉันไม่สน
<laughs> บอกแล้วว่าอย่าเหนื่อย
เออ
อ่าเอาเลยเอาเลยสักคนหนึ่ง
นั่นนะเลิกอ่ะ
อ่าไป
Hello How are you
สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ประวัติซักไซประวัติเขาก่อน เราอยากรู้ว่าเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใคร
คือคนนี้ มันชื่อเสียงเรียงนามค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว
เราอยากรู้ว่าเขามีพี่น้องกี่คน
อ่ามีพี่น้องกี่คน
หน้าตาเหมือนเขาไหม
เป็นลูกคนเดียวครับ
คนเดียวดีแล้ว
คนเดียวด้วย
ค่ะดีแล้ว
อันนี้นะ สัมภาษณ์ไปสิสัมภาษณ์ไป
นี่นี่ นี่นี่นี่พูดกับเราอีนี่
จริงเหรอ
เขาจะกระชากหนังหัวฉันไหมตั้นแกบอกให้ฉันมาหาเนี่ย
โอเคโอเคโอเค ถาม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 คำถามที่ผมอยากรู้
ฮะ อ๋อพี่พี่สนใจเพลงไหนจากต้นบ้างคะ
ฉันดีใจที่มีเธอ
ดีใจเหรอพี่ หนูว่าผิดเพลงเปล่า เจอเพลงนี้ใช่ไหมคะต้นจัดได้เปล่าเพลงนี้
อย่าถามผมถามพี่นักดนตรี
จัดได้ปะคะ ยิ้มแย้มาก
ดูหน้าพี่ตีก่อน
อ่ะ ได้เปล่า ต้นโสดเว้ย
เราจะให้โอกาสอีกคนหนึ่ง
โอเค ขอแสดงความเสียใจกับคุณด้วย
เอาไว้ให้โหวตเอาไว้โหวตเอาไว้โหวตเอาไว้โหวตฝั่งนี้แหละฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ เอาเอาบัตรสองพันบ้างเขาจ่ายเงินแพง
ฮะ โอ้ยได้ค่ะได้ได้
บัตรพันห้าปล่อยเขา
มาสองพัน
บัตรพันห้าปล่อยเขาไป
ด้านหน้าเลยนะคะ
เอาบัตรสองพันก่อน
สวัสดีค่ะ
เออ เลือกปฏิบัติขนาดนี้เลย เฮ้ยอันนี้ก็เกินไปนะครับ
นะคะ
เกินไปเกินไป
ก็เขาซื้อบัตรราคาแพงแบบแกนะ
สองพันไม่ใช่สามหมื่น
เออ เออต้องการเพลงอะไรจากต้นคะ
เธอมีเวลาฟังแค่ไหน
เออมีเวลาฟังแค่ไหน
เอ่อ
ฟังแค่ไหน
มีถึงแค่ห้าโมงครับมีเวลาถึงแค่ห้าโมงเย็นครับเพราะว่าเกินกว่านี้ต้องจ่ายตังค์นะครับ ก็อันนี้แหละครับอันนี้คือคือคำถามหรือคือเพลงครับ
เออ คือเขาถามพวกเขาเองว่ามีเวลาฟังกันแค่ไหนเพราะว่าแกพูดมาก
เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยเอาคนนั้นอีกคนที่เขาแต่งตัวแบบว่าคุณหนูคุณหนูอ่ะ
อ๋อได้เลย
เออคนนี้นะเขาเขาเขาเพิ่งบินตรงมาจากอเมริกา
คนไหนคนนี้เหรอ จริงเหรอ
คนนี้คนนี้จำได้ คนไหนทั้งทั้งคู่อ่ะ
เดี๋ยวก่อน ชี้ ไม่ต้อง
ใครก็ได้เลือกมาสักคนฮะ
ฉันขอคนที่ดูเพี้ยนๆได้ไหม
ได้แล้วแต่เธอ
ฉันเจอคนเพี้ยนๆว่ะ
แล้วแต่เธอ
เฮ้ยอยู่ไหนมานี่ก่อน หนูมองมานานแล้วว่าเพี้ยนมาก
เพี้ยนยังไงเขาบอกแล้วว่าเขาเขามีความสุขกับการใส่แว่นอันนี้
ดูดิประหลาดไม่เหมือนใครอ่ะ คุณคือผู้โชคดีนะคะต้องการอะไรจากต้นเพลงอะไรบอกได้
ต้องการเวลาตอนน่ะ
จัดได้ป่ะเวลาเฮ้ยพี่ไม่ต้องไปขอเวลาจากมันหนูยังมันยังไม่ให้เวลาหนูบ้างเลยเพื่อนฝูง
จริงจังป่ะจริงจังใช่ไหม ขอเพลงใช่ไหมคะ
ต้องการเวลาเหรอครับแต่ผมอยากจะบอกพี่ว่าความรักเนี่ยมันไม่ต้องการเวลา ลมหายใจ ร้องไงต่อวะ ลอยหลุดไปหนึ่งดึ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 ง ทั้งหัวใจ
เพ้อให้เขาเพ้อต่อไป
เมื่อเมื่อเมื่อเธอเวลา วันเวลา ให้เราได้พบกัน วันนี้หรือตอนนี้ ในตอนนี้ ได้พบเจอกับ กับฉัน
โอ้ย
พอแล้ว
ขอแสดงความเสียใจกับพี่ด้วย
อ่ะ
นะคะขอบคุณมากค่ะพี่
เฮ้ยเราให้คุณครึ่งราคาเพราะว่าคุณบัตรยืนฮะ
เรียกร้องเยอะอ่ะนี่พี่บัตรเท่าไหร่เนี่ย
พอแล้ว
พันห้า
คุณบัตรยืนเฮ้ยคุณมาฝั่งนี้บ้างคุณมาฝั่งนี้คุณเปลี่ยนฝั่ง
เออไปแล้วนะพี่นะ
อย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปยุ่งกับเขา
ค่ะ
คุยคุยกับเขาไม่รู้เรื่องหรอก
ฉันว่าฉันผิดคนว่ะ
เรามาฝั่งนี้
ฝั่งนี้เหรอนี่นี่เชียร์กองทัพฟุตบอลไหนปะเนี่ย
อ่ะ ตรงนี้เลย
อะไรนะคะ ยูไนเต็ดเตะเตะหน้าต้นโดยเฉพาะป่ะคะ
เนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์
อ๋อต้องเคารพโอเค ต้องการคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะเลยเลือกเลยเลือกเลยไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวครับ
หมายถึงเขาไม่ต้องกลัวฉันหรืออะไร
ทุกคนเนี่ยช่วงเวลาเนี่ยจะสนุกมากเลยเพราะว่าเราจะสังเกตหน้าทุกคนได้ว่าทุกคนจะเกิดอาการแบบเฮ้ยอย่ามายุ่งกับฉัน แกอย่ามายุ่งกับฉันไปไปทางอื่นไปทางอื่นคือไม่ผ่านไปปุ๊บโอ้โหโล่ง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 แต่พอถ้าเกิดแบบยังอยู่ใน
ไม่ใช่
area เดียวกันอยู่ยังยังไม่ได้ยังลอกแรกลอกแรก มีในใจต้องมีในใจอ่าเอาเลย
ฉันขอบัตรราคาถูกก่อนแล้วกัน
เออ
มีโบกมือเรียกด้วย อะไรอีกอ่ะ
ข้างหลัง
เยอะแยะเราอ่ะ
ถามแฟนเธอดีกว่าแฟนเธอนั่งหลัง
ไม่อ่ะไม่เอา เอ่ออันนี้บัตรราคาเท่าไหร่ พันหนึ่งอ่ะต้องการอะไร
เฮ้ยเรื่องปฏิบัติไปแล้วเขาคือคนดูเขาคือคนดู
นักเลงมาก
เออเขาคือคนดูเขาคือคนดู
อยากฟังเคียงข้างใจค่ะ
โอ้ อันนี้แจกไปแน่นอนครับแต่ว่า
ได้ป่ะ
ยังไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยวจะช่วงท้ายช่วงท้าย
เรื่องมากตลอดอะตอนหลังเยอะแยะอ่ะ
อ้าว เฮ้ยมันมีอยู่แล้วไงถ้าจะเล่นพวกเพลงตัดเหลืออยู่สิบสิบเอ็ดเพลงนะ
เออ
เพราะตะกี้นับไปแล้วเพลงหนึ่ง นับที่มันคือเป็นครึ่งเพลงก็นับว่าเป็นหนึ่ง อันนี้มันมาดูคอนเสิร์ตหรือมาประท้วงอะไรกัน อ่ะมาเลยดีกว่า
อ้าวครบสองแล้วเหรอ
ไม่รอแล้วเธอช้า จะเอาอีกเหรอ คนข้างๆคนข้างๆไม่มีเลยอ่ะใครอ่ะ
ไอ้ที่
มันอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
ให้เขาหน่อยแล้วกันเนาะ
ยี่สิบห้าเหรอ มันสูงไปอ่ะพี่แหลมอ่ะ เช มันสูงมากเลยนะได้ไหมชาวร็อก เชนมันร้องไงอ่ะ อ้าว นักดนตรีเขาไม่ได้อ่ะ ให้ทำไงก็จริงๆอยากร้องอยากจะขาดอยากร้องของทุกเพลง อยากจะทำให้ทุกคนมีความสุขที่สุดแต่ว่านักดนตรีเล่นไม่ได้ทำไง เออฉะนั้นเนี่ย สด สดอะไร ไหว้อะ เฮ้ยพี่ไม่ได้เหรออายุสั้นอย่ามาไหว้กัน เอาเพลงนี้เพลงนี้ผมเชื่อ อะไรนะ พูดลอยๆก็พูดไปสิ
บอกแล้วอย่าไปคุยกับเขาไม่เชื่อ
พี่เอาเพลงที่มันแบบเฮ้ยมันรู้จักรู้จัก โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยรุ่นไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ย ไหนขอดูหน้าโอ้ยโอ้ยหน่อยสิโอ้โห โอ้ยโอ้ยเลยทีเดียววันนี้ใครมี ขึ้นขึ้นเลขเจ็ดมีไหมเลขเลขเจ็ด
โห แกถามอย่างนี้ใครจะยก
ไม่ไม่ไม่เพราะถ้าเกิดถ้าเกิดมีเนี่ยผมจะจัดเพลงให้เขาโดยเฉพาะเลยมีไหมฮะ เจ็ดอะไรก็ได้เจ็ดต้นต้นก็ได้เจ็ดสิบเอ็ด สองเจ็ด
เพี้ยนจริงๆว่ะ
อันนี้ไม่ใช่ได้ไปเขียนหนังสือ เพลงนี้ละกันเพลงนี้เลย เพลงนี้เลยเป็นเพลงที่อินเทรนด์ในตอนนี้มากๆแล้วก็ ให้กำลังใจ ทุกๆคนได้เป็นอย่างดีนะครับแคท
ฮะ
เธอเธอไม่ได้เรื่องเลยอะเธอ
อะไรอ่ะ
บอกให้เธอไปวิ่งหาลูกค้าเธอไม่ได้ลูกค้าเลย
เออแล้วที่เมื่อกี้ฉันพูดหลายคนไม่ใช่ลูกค้าฉันหรอ
ไม่ใช่เลยเธอไปไปขบสับเขาทำไมเขาเป็นคนดู
ก็แกบอกอะว่าพันหนึ่งไม่ต้องใส่ใจมาก
ไม่ไม่ได้ไม่ใช่หมายถึงต้องเธอต้องมาพูดอย่างนั้น
แต่สองพันคันเข้าไปหาแล้วฉันก็ทำตามอย่างที่บอก
อ่าได้ได้แต่ตอนนี้เธอคานทักคานกลับไปด้วย
คนไม่ใช่หมาบ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกมาใหม่นะครับ
โอเค
มา